อ่ะหวัดดีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้สคริปต์ เอ่อฆ่าคนนะครับ หรือปาดคอนั่นเองนะครับ เป็นของเอ่อต่างชาตินะครับ อ่ะ ตอนก่อนแรกก็เลือกแมปกันก่อนเลยนะครับ อ่ะผมจะเอาเป็นแบบภัยพิบัติเอาชีวิตรอดนะครับ อ่ะพอกดเข้าไปปุ๊บ รอก่อนนะครับทุกคน อ่ะพอเข้ามาแล้วใช่ไหมครับทุกคนรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเปิดไอ้นี่ก่อน อ่ะพอเข้ามาแล้วปุ๊บ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงรอตัวรันผมก่อน กระโดดเล่นไปก่อนนะครับทุกคน โอ้ตัวรันยังไม่มาอีกอ่านะครับตัวรันมาแล้วให้กดไปอันที่สามแล้วกดค้นหา แล้วก็พิมพ์ตามผมได้เลย ใครมองไม่เห็นเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับนี่พอพิมพ์เสร็จแล้วทุกคนกดอันนี้เลย กดตามผมได้เลยปุ๊บ อ่ากดปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนมันมีคนเกรียน อ่ะพอกดเข้าเสร็จเห็นไหมทุกคนมันจะมีดาบใช่ไหมแต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เราต้องใช้คีย์บอร์ดก่อน แล้วอ่ะผมจะวางลิงก์สคริปต์คีย์บอร์ดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอหาสคริปต์แป๊บหนึ่ง โอเคหาสคริปต์ได้แล้วกด run ได้เลยครับทุกคน อ่ะ ขออนุญาตบินนะครับทุกคนเมื่อกี้เกมมันเริ่มไปแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน ผมขออนุญาตบินนะ ผมขออนุญาตบิน แป๊บนึงนะทุกคน อ่ะกดปุ๊บ ใครจะทำตามผมก็ได้นะสำหรับสคริปต์บินเนี่ยเอาไปแกล้งเพื่อนได้ อ่าผมมาถึงแล้วใช่ไหม นี่นะทุกคน แล้วผมก็จะเอาลิงก์สคริปต์คีย์บอร์ดมานะ นี่กดปุ๊บ ใครไม่มีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างเลยนะครับทุกคนในคำในคำอธิบายเออ อ่ะนี่จะได้แป้นพิมพ์มาแล้วนะทุกคน แล้วให้ทุกคนกดตัว Z มันจะเป็นภาษาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าให้ทุกคนต่อไปให้ทุกคนกดตัว X ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นี่มันก็สามารถฟันได้เลยนะทุกคน ถ้าคนอยากได้แบบปาดคอให้ทุกคนกดตัว X นะเฮ้ยกดตัวอะไรวะ กดตัว C นะครับทุกคน เพราะว่าอันนี้ผม คือผม เอออัด เออแต่ว่าภาคอยู่นะครับทุกคน คนอื่นจะไม่เห็นนะครับ แต่เขาจะรู้ว่าเขาตายนะครับ เออ นะครับ นี่ พอใช้ได้ครับ ปาดคอคนอื่นไม่เห็นแต่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นแบบ เออ ว่ารู้ว่าตัวเองตายแบบไม่รู้ตัว เออ อย่างนี้แหละ ใช่ไหม ผมไปลองดูมาแล้วนะครับทุกคน นี่ตายกันหมดเลยนะครับทุกคน โอ้โห โคตรมันโคตรตึงนะคะ บ๊ายบาย